3 วิธีก่อนที่คุณจะติดตั้งกล้องดิจิตอลไลฟ์สด หากคุณกำลังจะติดตั้งกล้องดิจิตอลไลฟ์สดขายของออนไลน์ แต่คุณก็ยังไม่รู้ว่าต้องเลือกเลนส์แบบไหน เลือกกล้องแบบไหน ใช้ไฟแบบไหน ที่ทำให้ตรงตามความต้องการของคุณ เพราะอะไรครับ เพราะหากคุณเลือกผิด อาจทำให้คุณเสียเวลาในการเลือกกล้อง เลือกเลนส์เลือกระยะของเลนส์เลือกใช้ไฟ ทำให้คุณเสียเงินมาก ดังนั้นเทคนิคที่ 1 วิธีเลือกระยะของเลนส์หลายๆคนเลือกเลนส์มาแล้วใช้งานไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะซื้อมาแล้วทำให้ระยะของเลนส์กว้างไป แคบไป หรือไม่ตรงตามที่คุณต้องการในการไลฟ์สดของคุณ ดังนั้นหากคุณอยากเลือกระยะของเลนส์ต้องดูสถานที่ของคุณว่ากว้างแค่ไหน แคบแค่ไหน หรือคุณต้องการประมาณไหน ประมาณนี้ได้ไหม หรืออย่างไร ที่ทำให้ไลฟ์สดของคุณดูดีและเหมาะสมกับคุณมากที่สุด เทคนิคที่ 2 วิธีการเลือกกล้องดิจิตอลไลฟ์สด หากคุณกำลังที่จะไลฟ์สดขายของออนไลน์ บางคนเลือกกล้องดิจิตอลไลฟ์สดมาแล้วไม่ตรงใจ เพราะอะไรครับ เพราะคุณต้องเลือกให้เข้ากับผิวของคุณ เข้ากับสินค้าของคุณ หรือเข้ากับคุณมากที่สุด ดังนั้นกล้องดิจิตอลไลฟ์สดขายของออนไลน์ก็จะมีหลากหลายแบบให้คุณภาพที่แตกต่างกัน คุณควรเลือกกล้องดิจิตอลไลฟ์สดขายของออนไลน์ให้เข้ากับคุณมากที่สุด เทคนิคที่ 3 วิธีเลือกไฟไลฟ์สด ไฟไลฟ์สดสำคัญมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายของออนไลน์ หากคุณเลือกใช้ไฟที่ผิดประเภท อาจทำให้สีผิวของคุณไม่มีความนุ่มนวลไม่ขาวขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการเลือกใช้ไฟไลฟ์สดไม่ใช่แค่เพิ่มความสว่าง แต่จะเพิ่มความนุ่มนวลของภาพ นุ่มนวลของผิว หรือทำให้ผิวของคุณนั้นขาวขึ้นและดูเป็นธรรมชาติดูดีที่สุดนั่นเอง ดังนั้นหากคุณเลือกใช้กล้องใช้เลนส์ใช้ไฟที่ถูกวิธี จะทำให้ไลฟ์สดของคุณดูดีที่สุด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ